สวัสดีค่ะเพชรนภาพาเปิดโชคนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับดวงดาวเดือนกรกฎาคม 2566 ค่ะสำหรับครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการเปิดดูพลังงานประมาณช่วงเดือนกรกฎาคมของชาวราศีกันย์ค่ะ ราศีกันย์นะคะ เดือนกรกฎาคมคุณเป็น The Sun นะคะ เป็นคนที่มีพลังงานร้อนแรงมาก เป็นคนที่แบบไฟ เขาเรียกอะไร มีพลังงานในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะที่ผ่านมาเนี่ยคุณหนักหนาสาหัสมามากเลยราศีกันย์ ไม่ว่าจะเป็นการโดนแทงข้างหลังหรือปัญหาสุขภาพ หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ดีกับช่วงที่ผ่านมาช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ แต่เดือนนี้ ราศีกันย์คุณแบบปังมากนะคะ คุณเป็น The Sun คุณพร้อมที่จะออก หุ้นส่วนของคุณก็ดี มีการมาติดต่อสื่อสาร มีการนำเงินการอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ บริวารของคุณก็ดี เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณก็ค่อนข้างดีนะคะ ในเรื่องของครอบครัวหรืออะไรนี้ก็ดี แล้วอีกเนี่ยกรกฎาคมคุณเป็นไพ่ที่ดีมาก คุณจะไปอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินนะคะ เรื่องของอำนาจวาสนาการมีชื่อเสียงนะคะ ปัญหาอุปสรรคของคุณไม่มีอะไรเลย ตอนนี้คุณหนักใจเรื่องของการวางแผน เพราะว่าคุณได้อะไรมา คุณได้อะไรใหม่ๆมา แล้วคุณจะต้องวางแผนเพื่อที่จะทำสิ่งใหม่ๆตรงนั้นนะคะ เพราะว่าท้ายสุดมันจะเกิดสิ่งใหม่ๆ เกิดจากการวางแผนของคุณ เกิดจากการกระทำของคุณ การที่ทำกับหุ้นส่วน แล้วก็เป็นแบบพลังงานที่ค่อนข้างแบบใหญ่เลยนะคะ แต่นะคะ ก็ขอให้คุณน่ะ คุณสามารถที่จะเร่งแก้ไขปัญหาตรงนี้ไปได้นะคะ เพราะว่าไพ่ตรงนี้เป็นไพ่ Devil นะคะ Devil คือซาตาน เรื่องของการแบบอาจจะต้องไปทำบุญโลงศพนะคะ หรืออาจจะต้องบูชาในส่วนขององค์ท้าวเวสสุวรรณหรืออะไรเงี้ย เพื่อจะช่วยในเรื่องของการงานหรือในกิจการหรือสิ่งที่คุณกระทำตอนนี้ให้ผ่านไปด้วยดีและผ่านไปได้แบบปังๆมากเลยนะคะ เพราะว่าตัวตนของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่แบบเฮ้ยฉันชอบแบบเรียนรู้ ฉันชอบทำงาน ฉันชอบแบบใช้ศักยภาพที่ฉันมีอยู่นะคะ โอ้ปังมากชาวราศีกันย์สำหรับเดือนกรกฎาคม แต่สิ่งที่มาดูเรื่องของการงานกิจการที่ทำอยู่เนี่ยมันจะเป็นยังไง โอ้นำเงินนำทองมาให้นะ นำเงินนำทองมาให้ โอ้โห เป็นไพ่แบบ อันเนี้ยเป็นไพ่ที่คนเก่งในเรื่องการบริหารเรื่องของการเงินนะคะ ใช้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ในการทำกิจการทุกสิ่งอย่างการแหวงทุกอย่าง ใช้แบบให้คุ้มค่ามากเลยนะคะ แล้วก็จะนำเงินนำทองมาให้คือให้แบบเป็นมหาเศรษฐีได้เลยนะคะแต่ก็ยังต้องมีเรื่องเตือนนิดนึงนะคะ มันจะมีหุ้นส่วนบางคน หรือ อาจจะต้องสูญเสียเงินบางสิ่งบางอย่างคือโอเคเราได้เงินเรากระเม็ดกระเมียเราทำนู่นทำนี่แต่มันมีหุ้นส่วนบางคนอาจจะโอเคฉันไม่อยากทำกับคุณแล้วนะคะแล้วก็บางทีแบบทำงานหนักมากเกินไปถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานเนาะทำงานลูกน้องบางคนอาจจะลาออกหรือก็คือแบบออกจากตัวตนของคุณไปเลยแต่ก็คือคุณก็ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงก็คือสามารถผ่านมันไปได้ในเรื่องของการเงินนะคะเมื่อกี้การงานกิจการไปแล้วการเงินนะคะ การเงินไพ่ขึ้น Lover นะคะ ได้มาจากการเสน่หา การเจรจาต่อรองว่าเขาเรียกเสน่หาจากการพูดคุยจากการเจรจาการสื่อสารนะคะแล้วคุณน่ะก็คือมีวาทศิลป์ในการเจรจาแล้วทำให้คุณเป็น The Star นะคะการเงินคุณได้คุณมีเสน่ห์เพราะนั้นคุณเป็น The Sun และเป็นผู้ที่มีพลังงานแล้วคุณต้องมีความเจรจาอ่อนหวานด้วยนะคะแต่การเงินที่ได้มานะคะมันอาจจะนำพามาซึ่งของความแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะอาจจะมีแบบเสียอกเสียใจบ้างมันอาจจะไม่ได้ครบ คืออาจจะไม่ได้ตามเป้าที่คุณวางเอาไว้ซะทั้งหมดซะทีเดียวนะคะแต่ก็คือเราก็คือมีความสามารถในการเจรจาในการพูดคุยในการนู่นนี่นั่นนะคะแต่เงินมันอาจจะไม่ได้แต่ว่าคุณคาดหวังล้านเงินคุณอาจจะได้แค่500,000อะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็ถือว่าดีไม่ได้มีอะไรซีเรียสนะคะในเรื่องของความรักนะคะเรื่องของความรัก คบกับใครอยู่ตอนนี้ ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะยังไม่ชัดเจนแล้วก็คือต้องจีบกันไปเรื่อยๆ ต้องขยันไปมาหาสู่นะคะ ไปมาหาสู่แล้วก็คือมีอะไรก็ให้คุยกับเขาหน่อยอย่าแบกรับไว้คนเดียวฉันรักคุณฉันชอบคุณแต่ฉันไม่พูดอะไรเลยมันก็ไม่ใช่เนาะ ถ้าแบบว่าเป็นคนมีครอบครัวนะคะถ้ามีครอบครัวอยู่แล้วก็ต่างคนต่างทำงานขยันขันแข็งนะคะเรื่องของความรัก ก็แบบภาระร่วมกันนะคะก็ไม่ได้มีอะไรก็ประมาณอย่างนี้ เรื่องของ สุขภาพชาวราศีกันย์สุขภาพ ไม่ได้มีอะไรนะคะสุขภาพก็แข็งแรงดีก็พร้อมรบพร้อมต่อสู้พร้อมเป็นไปพัฒนาในทางทิศทางที่ดีขึ้นถ้าไม่สบายอยู่แล้วก็จะดีขึ้นนะคะแล้วก็แข็งแรงดีชาวราศีกัน มาดูเรื่องของโชคลาภดีกว่า โอ้ โชคลาภราศีกัน มีนะคะจากการเดินทาง โชคลาภนะคะโชคลาภจากการเดินทาง จากการที่เราทำงานนี่แหละแล้วก็มีการวางแผน แล้วก็ มีการกิฟต์ให้ของขวัญมาแล้วมีไพ่ Magician มีไพ่ของการแบบเซอร์ไพรส์อันนี้เป็นไพ่ประจำของหมอดูเนาะ หมอดูนะคะอาจจะเป็นคนนำโชคลาภมาให้คุณนะคะหรือจะมีบางสิ่งบางอย่างมหัศจรรย์สำหรับตัวคุณเดี๋ยวเขาหมอดูถ้าออกไพ่อย่างเงี้ยขออนุญาตจับนิดนึงนะคะขอ plus ก่อน โอเค ถ้าไพ่หมอดูอย่างเงี้ยงั้นขอให้หมอดูเป็นคนให้โชคสำหรับชาวราศีกันย์โอ8นะคะเลข8เลข infinity นะคะสำหรับชาวราศีกันย์81นะคะ81 81 2 812นะคะสำหรับชาวราศีกันย์ ถ้าเรามีบุญวาสนาสมพงษ์กันนะคะก็ขอให้ชาวราศีกันย์โชคดี